สุดท้ายชายคนนี้ก็ตัดสินใจเชื่อตามโน้ต เขาเทน้ำลงในปั๊ม จากนั้นก็เริ่มสูบน้ำด้วยความหวัง หลังจากลองอยู่หลายครั้งในที่สุดน้ำไหลเย็นก็ออกมา
เขาดื่มน้ำจนเต็มที่แล้วจิตใจของเขาเนี่ยก็กลับมาสดชื่นอีกครั้ง
เขาไม่ลืมที่จะเติมน้ำลงในขวดแล้วก็แขวนไว้ที่เพดานตามเดิม ในระหว่างนั้นเขาก็หันไปเห็นดินสอกับแผนที่ที่ออกจากทะเลทราย เขาจดแผนที่ออกมาแล้วก็วางไว้ที่เดิม เขาเติมน้ำลงในขวดของตัวเองจนเต็มเพื่อเตรียมออกเดินทาง และก่อนจากไปเนี่ยเขาได้ย้อนกลับไปเขียนโน้ตเพิ่มเติม เชื่อฉันเถอะปั๊มน้ำเนี้ยใช้ได้จริง เรื่องเนี้ยสอนให้รู้ว่าอย่าสูญเสียความหวังแม้ในยามที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต และก่อนที่เราจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างก่อน เหมือนกับการเทน้ำลงในปั๊มก่อน น้ำในเรื่องนี้แทนสิ่งมีค่า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความรักหรือเงินทอง เพื่อจะให้ได้สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องลงทุนเทน้ำลงไปก่อน แล้วเราเนี่ยจะได้สิ่งที่ตอบแทนกลับมามากกว่าที่ให้ไป เราเชื่อเถอะว่าเมื่อคนหนึ่งได้รับสิ่งดีๆ เขาจะรู้สึกอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนถัดไป ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ